ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ซึ่งเสียงผมอาจจะเบาไปนิดนึงนะครับ เนื่องจากเสียงรถรบกวน และวันนี้ผมจะมาเล่น map ภัยพิบัติ ซึ่งทุกคนน่าจะเคยเล่นแล้วแหละ map ที่โคตรเก่าเลย map โคตรเก่าบอกเลย เอาแล้วตกน้ำตาย โอเค ดูเหมือนว่าเรา กำลังรอ การเกิดใหม่ของพวกเราอยู่ อันนี้เรามาดูคนตายกันนะครับ ยังไม่เห็นใครเลย เอาเป็นว่า เราต้องเอาชีวิตรอดให้ได้กันแหละ เราเอาชีวิตรอดได้หรือไม่ มาดูกัน ปาฏิพันธ์แหลก เอ้ยเอ้ย โอเคเราเสียงมาแล้ว แล้วทำไมแขนกูเป็นแบบนี้วะ เฮ้ยทำไมแขนกูเป็นแบบนี้เนี่ย โอเคเอาไม่ว่าทำเพลงเอาไปว่าเราขึ้นไปบนยอดเสานี่ดีกว่า เอ้ยขอนั่งด้วยคนแหละ เอ้ยอย่าเข้ามาใกล้กูอย่าเข้ามาใกล้กูกูติดโควิดติดโควิดกูติดโควิด วาย วาย กูติดโควิด ไอเสียงเพลงนี่ก็ดังเหลือเกิน กูจะตายกูจะตาย กูจะตาย เฮ้ย เวนเอ้ย เฮ้ย แต่ก่อนอื่นทำไมแขนกูเป็นแบบนี้เนี่ย ทำไมแขนกูเป็นแบบนี้ ไม่แขนกู ทำไมแขนกูเป็นแบบนี้ ช่างมันเรื่องแขน อันนี้เรามาโฟกัสที่สวนสนุกดีกว่า โอ้ยเพลงหนวกหูชิบหายเลย โอ้ยโอ้ย เพลงอยู่ หุบปาก โอเคเพลงหยุดละ ค่อยดีขึ้นหน่อย แบบนี้เหมือนเป็นค่ายทหารโอ้ผมชอบแบบนี้จริงๆ ชอบเกี่ยวกับค่ายทหารเนี่ย ขับรถเล่นดีกว่า ไหนใครจะมาเป็น ผู้บังคับบัญชาบ้าง โอ้ อะไรเนี่ย เหมือนว่าความซวยจะมาถึงแล้ว โว้ ไม่รู้ว่าไม่ปลอดภัยอย่างแน่นอน โอ้โหคุณอย่างกับหมองที่เชียงใหม่เลย แสวงหาความอบอุ่น โอเคผมต้องหาความอบอุ่น ผมหนาวผมหนาว เอ้ย โอเคกลับมาเป็นเดิมแล้ว ฮ่า อันนี้ผมต้องพูดให้มันดังๆหน่อยแล้วกัน เหมือนว่า จะมีคนรอดเยอะอยู่นะ โอ้โหโอ้โห เฮ้ยผมเฮ้ย อันนี้อะไรเนี่ยเฮ้ยผมอยากได้ไฟฉายยักษ์ ผมอยากได้ไฟฉายยักษ์ เฮ้ย ผมอยากได้ไฟฉายยักษ์ เมื่อกี้คุณได้ยินเมื่อกี้คุณเห็นไหม ไฟฉายยักษ์ เหมือนว่าจะเป็นแบบไหนสักอย่างหนึ่ง โอเคแล้ววันนี้เราก็มาวิ่งออกกำลังกายดีกว่า แบบหนาวอีกแน่ๆเลย บริษัทหรือเปล่าหรือว่าจะเป็นฝนหรือว่าจะเป็นฟ้าผ่า ไม่รู้เหมือนกัน เอาแล้วจะบอกว่านี่เป็นคลิปที่สองที่ผมเล่นเกมนะต่อจากคลิป Free Fire น้ำท่วมแสวงหาความสูง แสวงหาความสูงและมี เสถียรภาพ What the fuck กำลังจะจมน้ำผมกำลังจะจมน้ำ Help me Help me อู้อู้ อู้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  ผมจะจมน้ำกำลังจะจมน้ำผมกำลังจะจมน้ำตาย ผมจะตายแล้วขาด เอะ เอะ โอ้โห เฮ้ยทำไมมันจะมีครั้งไหนบ้างไหมเนี่ยที่ผมรอดเนี่ย โอ้เกือบรอดแล้ว โอ้ อะไรวะ แต่น้ำก็ทั่วหมดเลย แล้วทำไมผมเจอโปรบินได้ คนที่น่าจดจำสำหรับทุกคน นี่คือตัวละครที่น่าจดจำสำหรับทุกคน เดี๋ยวให้ดู นี่ไง ลูกกล้ามโต ปัญญาอ่อนว่ะ โอเคแบบใหม่แบบใหม่ผมห้ามตายเด็ดขาด ความปลอดภัยที่สอง อ๋อไซต์ก่อสร้าง ไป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 ผมจะอยู่ประมาณ นี้ก่อน แล้วอะไรเนี่ย ไอ้ทำไมมันเลื่อน มันเลื่อน ทำไมมันเลื่อนอย่าชนอย่าชนก็ อ้อยเช็ด มันเลื่อนมันลื่น มันลื่น มันลื่น เฮ้ยไอ้คนขับตะไลไฟลุก ไอ้คนขับตะไลไฟลุก แล้วนี่อะไรเนี่ย โอ้แล้วผม เลื่อนรถ 0.0 โอ้โหทอร์นาโดทอร์นาโด รีบไปอยู่ให้ห่างทอร์นาโดให้ ไวที่สุดเท่าที่จะไวได้อะ จะไวได้ เหมือนว่าทอร์นาโดมันจะพยายามเข้าใกล้ผมหรือเปล่า เอ้ย ระหว่างนี้เราก็เฝ้าดูอย่างช้าๆและนี่อะไรเนี่ย จัสตินวอจัสตินวาว จัสตินวาว ตอนนี้เราปลอดภัยมากที่สุดแล้ว ขับแมคโครดีกว่า เอ้าขับไม่ได้โอ้ เอ้ยเนี่ย แผนที่โดยเอาชีวิตรอดศูนย์ อะไรกัน โอ้โหเข้าใกล้ผมมันเข้าใกล้ผมแล้วมันเข้าใกล้ผมแล้ว ทอร์นาโดมันเข้าใกล้ผม เล่แบ็คโฮนี่มันบังคับยังไงเนี่ย สวัสดีเพื่อน หัวบวมนี่ บวมจังเลย แต่ฉันเป็นเบาหวาน เหลืองอ่อยเลย ผมเป็นเบาหวานเหลืองอ่อยเลย ว้าว สวยงามทันไหม ช่วยฉันช่วยฉันช่วยฉันนี่ไง นี่ไง yes เฮ้อ ครั้งแรกที่รอดชีวิตมาได้ เฮ้ย skin อะไรเนี่ยอยากได้ skin อะไรเนี่ย Lucky Mark ที่เดิมเลยนี่หว่า โอเคเรามาวิ่งมาราธอนเหมือนเดิม วิ่ง10 กิโลเมตร อีก500 เมตรเลี้ยวขวา ไม่เลี้ยวซ้ายดี มาต้องเลี้ยวซ้าย โอเคเหมือนโอเคเดี๋ยวถ้าแบบ ภัยพิบัตินี่จบเดี๋ยวผม พอแค่นี้แหละ เพราะว่าต้องใช้เวลาในการตัดคลิปอยู่พอสมควรเลย แต่เผื่อใครยังไม่รู้ผมมี intro เปิดตัวแล้ว ซึ่ง intro มันก็ นะหัวแตก และนี่ภัยพิบัติไม่มาสักทีเหรอเนี่ย เฮ้ยนุ่มเหมือนกันเลยนุ่มเหมือนกันเลย ยิง อยู่ให้ห่างจากไฟเหรอ อะไรคือเก็บให้ห่างจากไฟน่าจะอยู่ให้ห่างจากไฟอะแหละ เฮ้ยอยากขึ้นด้วยอยากขึ้นด้วย ไอ้กูขึ้นให้กูขึ้นให้กูขึ้น เออ อ๋อเหมือนจะเป็นลาวา เอาตัวรอดจากลาวา เรื่องนั้นไม่มีปัญหาหรอก ให้ขึ้นได้แล้ว ขึ้นได้แล้วแหละ โอ้ อ่ะ วิธีเอาตัวรอดจากลาวาอยู่ที่สูง เฮ้ยเดี๋ยว มันจะไหม้กูตายเปล่าวะ เอาเป็นว่าขออยู่ด้วย อยู่ใกล้ๆกับน้ำเลยอยู่ใกล้ๆกับดินน้ำลมฟุย อ้าว ควายอย่างเลย โอเคครับสำหรับคลิปในวันนี้ก็ เป็นยังไงกันบ้างครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe หรือถ้าชอบมากๆก็กดแชร์ ให้คนอื่นดู และสิ่งที่ผมต้องการก็คือ500 ไลค์แค่นั้นแหละ เพื่อเป็นแรงบันดาลใจให้ผมเล่นเกมต่อไปนะครับไม่ใช่แรงบันดาลใจกำลังใจ แล้วนี่ บ๊ายบาย บ๊ายบายครับ